ที่นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองระยองนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชายหาดแหลมเจริญ หลังจากที่ได้มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ มีการเสริมสร้างความสวยงาม ความร่มรื่นทางธรรมชาติ รวมถึงการจัดระเบียบทางการท่องเที่ยวนะครับ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงชาวระยองเองนะครับ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยว มาพักกินอาหาร ดื่มกาแฟนะครับ มาทำกิจกรรมชายหาดกันที่นี่ ทั้งในวันธรรมดาและวันหยุดนะครับ และช่วงนี้หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายมากขึ้น มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ความคึกคักของที่ชายหาดแหลมเจริญนั้นมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่เรามาวันธรรมดานะครับ ตลอดแนวเนี่ยจะเห็นร้านค้านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นร้านค้าในระดับท้องถิ่นในระดับชุมชนนะครับ มีทั้งกาแฟนะครับ เอ่อ อาหารของกินของฝากนะครับ สินค้าชุมชนต่างๆนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนมาอุดหนุนมาพักผ่อนกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ และแน่นอนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ท่านสามารถเข้าไปจองสิทธิ์ได้แล้วทางเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน หรือทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ซึ่งท่านที่เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วก็เข้าไปอัปเดตในแอปเป๋าตังแล้วก็จองใช้สิทธิ์ได้เลย ส่วนท่านที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ โดยขอให้ท่านไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม จากนั้นก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ โดยจองที่พักที่ร่วมโครงการทั่วประเทศก็จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปกินอาหารที่ร้านอาหารที่ร่วมโครงการก็จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแหล่งท่องเที่ยว ไปทำกิจกรรมการท่องเที่ยวกับสถานที่ที่ร่วมกิจกรรมร่วมโครงการก็จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการนั่งเครื่องบินก็จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดจองและใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้ในส่วนของที่พักร้านอาหารลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ครับ และอย่าลืมที่นี่ระยองนะครับ ก็มีโรงแรมที่พักมีร้านค้าร่วมกิจกรรมเราเที่ยวด้วยกัน รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการขายของภาครัฐอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มาเที่ยวกันได้ทั้งวันธรรมดาและวันหยุดยาวครับ